นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากา ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถ ปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังพรีเมฆรังอุทิตโคลตเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ มาราติเลกมภิโยสิตสาภรัติงโครัมปนาลวกมัก ขมทาตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังครานินาราคิริงคชวรังอติมาตภูทัง ทาวากิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ อุกิตคาธรรมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมารวันตัง อิติปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังครานิกาตวานคารธมุทลังอิวะคา ปินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ สัจจังวิหายมติสัจจควาทะเกตุงวาทาทิโรปิตมนังอติอันตภูตัง ปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังครานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิง อุเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโทอิทูปเทสวิธินาชิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ ทุคาหติติภุชเคนะสุทัตตหาทังพัมมังวิสุทธิสุตินิติปกาบิธานัง ญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาถายโยวาจโนทินะทิเนสรเทมทันติ หิตวานเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพาปาโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะโหนตุเตชยมังครัง ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปตุปโมทติสุนาคตัง สุมังคลังสุปาปาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังปัมมจาริสุ ปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทีเต ปทาขินาปทาขินานิกาตวานรพันตาเตปทาขิเน ภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตา สาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต